ถ้าต้องมีสักวันหนึ่งอะที่เอ็มอะเราต้องหลายๆคนอะแล้วแบบ
อ่ะ
ไม่ทัน
ถ้าเขาจะขนาดนั้นก็ปล่อยเขาไปมั้งพี่
ไม่ได้น้อง
เออถ้าเขาจะแบบขนาดนั้นน่ะ
เออ
แต่กูบอกให้นะ
ถ้าขนาดนั้นก็อย่าปล้นเลยเนี่ย
หลักแสนนั้นในตัวมันไหนตัด
โคตรฮานะในผับไอ้เหี้ยตอนเช้าอะฮาชิบหาย
ทำไมบางมันไปผับมาเหรอ
คุณรั่ว
เออตะโกนที่คนที่มันแบบไม่โดนแทงไม่ตะโกนเขาปล้นกัน
มี
แล้ววิ่งอยู่นะ
ชาวบ้านเหรอชาวบ้านเหรอ
ใช่ฟ้อง
เออแล้ววิ่ง
เหรอชาวบ้านฟ้องเหรอ
เออ
แล้วประเด็นคือมันวิ่งออกกันมาแบบเพิ่งแตกลังอ่ะ
โคตรฮา
ชาวบ้านเหรอ
รั่วจัด
เฮ้ยพี่
เออ
ไอ้แล้วก็มีคนนึงเว้ยที่ผมไปตอนนั้นไปสามคนอ่ะมันมีคนนึงเดินมาจากอู่แล้วไอ้ตีแบบคนปล้นตรงไอ้นี่นะตรงอะไรนะปลาหมึกอ่ะ และไอ้คนที่เดินมาจากอู่บอกว่าเฮ้ยช่วยด้วยครับมีคนปล้นกันครับมีคนปล้นกันครับผมก็ไล่แทงซะไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยกูรั่วเลย
คุยกับผมอ่ะมันบอกว่าจะให้ผมช่วยจะให้ช่วยไอ้คนนั้นอ่ะ ผมโจรเหมือนกันไอ้เหี้ย
แล้วถ้าไอ้เหี้ยไมฮีโร่วันนี้มันคือใครไว้ที่มาถ่ายรถแบบว่ายืนแอคหลังรถเราเลยอ่ะ
ไม่รู้นั้นอ่ะ
สัตว์เดี๋ยวเจอนะ
ใช่มันอีนักทางรถเลยเหรอ
ไมฮีโร่
ชาวบ้านเลย
นี่มันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้เลยเนี่ยมันอย่างนี้เลย
มันอย่างนี้เลยตอนแรกมันขึ้นบนรถแล้วสักพักมันลงรถมาลงรถเสร็จมันมุมมองเดี่ยวแล้วทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่เหรอทำฟอร์มเซียนเลยเหรอ เดี๋ยวดู
ไอ้ชาวบ้านบอกให้
เรื่องอะไรเหี้ย
เฮ้ย
ภาพมันแบบกะแบบป้ายทะเบียน 4K เลยอะ
ไอ้ที่บ้านพวกมึงซื้อใช้แก้วอะไรกินน้ำมันอยู่วะ
ไม่มีเลยครับก็จะสั่งแก้วอยู่นะ
ไอพี่เจอเพจ
สั่งของอะไรดีครับเนี่ย
เอ้ย
พี่เจอเพจหนึ่งมาเว้ย
จะเป็นว่า
มันเลื่อนในเฟซแล้วแบบเจอนะอันเนี้ยคุย
เพจอะไรครับ
OC อะไรละ
เพจอะไรครับ
ใช่
เห็นแล้วครับพี่เห็นแล้วครับพี่
แบบ
เป็นอะไรอ่ะ
ชื่อเพจซุปเปอร์สแวกอะไรเนี่ยเขาขายแก้วแล้วแผะแบบมีโปรโมชั่นผูกแมสเลยอ่ะ
เฮ้ย แต่แก้วเขาดีไหม
ไอพี่ซื้อมาดีดีเลยสวยเลย
ไม่เอาเก็บความเย็นนี่ครับใช่ป่ะ
อ่ะซื้อ แล้วเหรอ
งานเนี้ยบเลยเหรอ
ไอ้ที่ว่าเก็บความเย็นได้4 วันปะ
เก็บความเย็นเอาความเย็นออกป่ะ
เฮ้ย
ไม่บิลลี่จะไปโอ้ยอาทิตย์หนึ่งมั้งที่พี่อ่านอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ไอ้นี่ใบแก้วที่เขาเก็บแต่
ที่เลยเหรอ
น้ำแข็ง
ความเย็นน้ำป่ะน้ำแข็ง
ไอ้ที่ว่า
ไม่ละลายอ่ะ
ละลายป่ะ
ใส่น้ำปุ๊บแล้วสนิมขึ้นเลยปะ
ไม่ทำไมบิลลี่ไปพูดอย่างไรกับเพจร้านเขาล่ะ
<laughs> แซวแซวแซว
ถ้าร้านเขาได้ยินแล้วเราจะพูดยังไงน้องอย่าไปนี่สิ
อันนี้ถามนิดนึงครับไอ้บางผมถามนิดนึงแก้วเขาเก็บความเย็นน้ำหรือว่าน้ำแข็งครับ
เก็บความเย็นน้ำแข็ง
อ๋อน้ำแข็ง
สมมติถ้าเป็นน้ำเย็นถ้าน้ำเย็นก็น้ำละลายหมดเลย
น้ำระเหยหมดเลย เทไปน้ำก่อนน้ำแข็งหมดสุดท้ายไม่ได้แดก
เออ
ไม่ได้แดกเหรอ
เรียบร้อยเลย
ขายไม่ได้ละไอ้เหี้ยไม่น่ามาขายพวกมึงเลยวะ
เอ้ยโทนี่มึงสั่งอย่างวะ
งนรู้เลย
สั่งแก้วเหรอแก้วโอ้ยแก้วของดีต้องสั่งอยู่แล้ว
เอ้ยสั่งไว้ด้วยอย่าไปเอาอย่าไปจ่ายเงินที่คอนโดทีเดียว
แก้วดีแก้วดีบ้านกูมีอันนึง
น่าเดี๋ยวจ่ายเงินทีเดียว
ในเพจดีกว่าครับในเพจดีกว่าครับในเพจดีกว่า
บ้านกูมีอันนึงตอนนั้นเท
รวบยอดทีเดียวรวบยอดสั่งเผื่อด้วย
น้ำ
ไอ้เหี้ยแก้วนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะ
ไปน้ำแบบเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะแต่พอหยอดหลอดไปหลอดหายอ่ะ
แก้วนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะมีคนกวน
ลงไม่ว่าน้อง
หลอนหาย
ตีนเอาตัวแม็กไปติดเอาติ๊กเกอร์ตัวแม็กไปติดนี่
มันมีคนทำเทรนด้วยเหรอมันมีคนไปทำเทรนมาไหมเหรอ
ใช่ป่ะ แก้วนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะมีคนกวนตีนเราแวะไปติดแล้วบอกว่าซื้อแก้วอ่ะ ใช่ปะใช่ปะ
เฮ้ยอย่าไปซื้อเลย กินน้ำขวดดีกว่า
เอางี้ได้ป่ะไอ้เสื้อมันมีสติกเกอร์ปะเอามาแปะแก้วที่มีอยู่ได้ปะ
ไม่มัน
คนละแบบคนละแบบ
ไม่มึงเอาเมจิกมาเขียนก็ได้บ้านลูกตามเขา
สรุปเขียนได้
เอาลิควิดเอาลิควิด
บ้านลูกตามเขาอ่ะเออ
เอาแต่อย่าไปซื้อเลย
พูดตอนนั้นสรุปไม่ต้องซื้อหรอก
กินน้ำขวดเหมือนเดิมเลยแหละขวดดีกว่า
ยกดกเลยเหรอ
เออแล้วก็มานั่งเทใส่กงใส่แก้วฮะ
เออไอ้เหี้ย
นะจ๊ะ ไอ้คุณรั่ว
ตู้มันจะแตกไหมไอ้เหี้ยจะได้ไปตู้ไอ้สัตว์
ไม่นานเชื่อกูจะแดกเราหน่วงนานเรา
แก๊งเราวุฒิ tier 2หมดแล้วเว้ย ไวเหมือนกันนะพูดถึงเราทำแบบนี้ บ้านขอ2 ล้านดิ
เออเดี๋ยวก่อนไปเดินขอคุยเรื่องเนี่ยวิธีธุระ สภาเขาบอกว่าถ้างัดร้านอ่ะ จะมีปัญหา
สภาเขาจะเอาคนของสภาไปงานร้านจะมีปัญหาอะไรไหม
หน้ามาพอดีปะ
แต่จะคุยนะดิถ้าเกิดสภาถ้าเกิดเป็นสภานะ
บอสสวัสดีครับ
ไม่น่ามีปัญหาปะ
ไม่น่ามีปัญหาหรอก
เป็นแล้วเป็นที่อะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้นี่เลือดร้อนเหรอ
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย ไอ้โทนี่
ครับบอส
มึงไม่ได้อ่านเลยใช่ไหม
เอาเลยครับ
อ๋อผมรู้แล้วครับบอสเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนครับ
ฮะเปลี่ยนอะไร
อ่านเอาอ่านอะไรอ่ะบอส
เอ้า
ถ้าอ่านอะไรครับ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
รับมาครับ
ไปตั้งนานแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้เหี้ยทำไมเหม็นกลิ่นเยี่ยวแมวจังวะแป๊บนึงนะ
ต้องแช่น้ำ
แมวมึงไอ้นี่เปล่าแมวมึงฉี่ใส่หัวมึงเปล่าตอนนอนอ่ะ
ไม่บอสไม่อยู่
มึงไปคุยกับไอ้ซิกเลยนะไปคุยกับไอ้ซิกกับไอ้จูนะบิลลี่
ได้ครับมันจากการก็ไม่มีปัญหาหรอกครับนะเป็นคนของสภานะ
โอ้โห
ไว้ซิกมันก็เด็กปั้นผมอยู่แล้วแต่จูนอ่ะมีเรื่องอยู่
มีเรื่องอะไรกัน
เมื่อวานเนี้ยแฟนมันที่ชื่อฮังเลอ่ะเห็นบังจกปูนอยู่กับไอ้เกียร์ใช่ไหมขับรถเข้าไปชนขับรถเข้าไปตอนแรกว่าจะไปจกปูนด้วยมั้งแล้วเหมือนบังไม่ให้ครับเขาได้ถีบถังแก๊สครับแล้ววิ่งออกมาแล้วถังแก๊สระเบิดใส่บังไอ้เกียร์ครับ
หาแต่เรื่อง
แต่เคลียร์ไปแล้วครับแต่เคลียร์ไปแล้วครับไม่มีอะไรครับนะเล่าให้ฟังเฉย
ใช่ไม่ใช่ว่ากูไม่ให้กูจกอยู่
ๆใช่ไงก็พี่จกอยู่แล้วเขาถีบถังแก๊สแล้วเขาก็ไปไงบังแล้วบังวิ่งไม่ได้อะ
แล้วเขา
บังจกปูนอยู่อะไอ้สัตว์เรียบร้อย
ไปจกดูอีกกองนึงเลยเขากระโดดขึ้นกองปูนแล้วเขาก็ถีบถังตกมาแล้วกูยืนรอความตายอ่ะ นายคิดดูดิผม
เอาถังมา
ดีตำรวจไม่มานะจริงๆอะ
ผมขับตามไปหาเขาเขาบอกอะไรผมบอกว่าขอค่าพาวรถหน่อยได้ไหมครับ
เขากินข้าวผัดได้บัง
เขากินข้าวผัดให้ผม บอกว่าเขาได้ยินว่าเป็น
ข้าวผัด
ข้าวผัด
โคตร
แต่เขาบอกว่าขอโทษทีค่ะไม่รู้จริงๆว่าแบบไม่ตลกหรือว่าแบบมีเรื่องกันเอาปืนมายิงกันเห็นเสียงระเบิด ผมบอกว่าเอาปืนจากไหนครับคุณ โอ้ชีวิต
อ๋อแต่คือเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ใช่เขาไม่ตั้งใจเขาไม่มาดูเลย
ไม่เหลียวแลเลยเหรอ
เดียวแล
โคตรเมากาวเลยอ่ะบอกให้
ไม่เขาอาจจะไอ้นี่จริงๆคิดว่ามึงอะยิงกันหรือเปล่าเขาก็เลยรีบวิ่งหนี
ยิงยิง
เจ้าปืนจากไหน
จะยิงกันทำเพื่อ
ตัวต้นเรื่องวิ่งหนีเหรอสรุป
นิดหน่อยนิดหน่อยให้รูปเรียวไทม์
ไอ้เหี้ยมันเหม็นฉี่แมวอย่างวะ
มึงก็ไปหาสิเหี้ย
ผมก็ได้กลิ่น
ไม่ พี่ก็เลี้ยงหมาแทนดิ เดี๋ยวกินแมวก็หายไป
เออถูกเป็นหมาแทน
แก้ปัญหาทหารทหารเยี่ยมแมวไม่เจอ
แต่
โทนี่ไปเที่ยวเปล่า
ว่าทำไมน้าใส่แล้วมันเท่วะพี่
ไหนเออ
ทำไมน้าใส่แล้วมันเท่วะ
ไม่เออมันผมใส่ไม่ได้มันเสื้อ oversize อะ
เออทำไมน้าใส่แล้วเท่แล้วดูดิพี่ดูดิน้าใส่เท่จัง
ก็มึงใส่ขาสั้นอ่ะ
ฮะ
ก็มึงใส่ขาสั้นอ่ะดิ
นี่ผมอันนี้ผมพวกมันใส่ขายาวแล้วตอนแรกอ่ะ
เออแต่บอสใส่แล้วเข้าใช่ไหม
ไอ้โทนี่ไปเล่นน้ำเปล่า
น้ำมีพุงไง
ที่เล่นน้ำที่ไหนครับ
ฮะ
ทักที่เหรอ
อเมซอนก็
ดูมือแต่ตัวกูเนี่ย
พ่นขึ้นมาหน่อยนึง
บอสติดล้อเออติดล้อ
เท่ไหมดูกูเนี่ยลุกทรงเอเทปูนเนี่ย
ไม่น่าส่งเอนะครับ
เอดิ
ทำอะไรอ่ะ
มันผมเคยเจออยู่แถวบ้านอ่ะ
ต้องเสียว
เตะตะกร้ออยู่อ่ะ
โอ้โหเสียวดิวะ วิลลี่ทำไมมึงบูลลี่คนนี้
เออทำไมวะไอ้บิน
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยคนทำงานไอ้เหี้ยพวกเขาอ่ะ
คนทำงานไงเขาไม่ได้ว่าเขาบอกว่าบางเป็นคนทำงานไงก็กูบอกก็คือบางเป็นคนทำงานเพื่อน
จะบอกว่าบางสุขภาพเป็นคนแนวสุขภาพดีไงเตะตะกร้อ
ใช่เตะตะกร้ออะไรเงี้ย
เออสุขภาพดี
แต่แถวบ้านผมเขาแบบว่าเป็น3-3นะ3-3สนามดิน
ทุกคนไอ้เหี้ย
3-3สนามดิน
น่าเยี่ยจริง
รั่วแล้วก็รั่วเลยสามสามสนาม
แล้วสรุปมึงจบยังไงกับไอ้คนชื่อฮังเลวะแค่ข้าวผัดแล้วก็จบใช่
อ๋อไม่ครับไปเคลียร์กับไอ้จูแทนครับ
ทำไมเคลียร์กับจูแทน
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องจริงนะเขามึนๆอ่ะ
เอาง่ายๆนะแล้วเขาไปตู้ใช่ปะเขาบอกว่าเขาจะขายของผมจะเอาตังค์ไปคืนอาจูผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณจะขายอะไรบ้างผมก็เลยบอกว่า ผมถามว่ามีอะไรบ้างเขาบอกมีแร่ฟ้าแดงผมก็เลยเอา ขายไอ้มีผมถามเขาว่ามีเท่าไหร่ครับเขาบอกว่าเขาขายกันเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมก็บอกว่า450ผมถามมีเท่าไหร่อ้าวก็คุณบอกเอง450นึกออกไหมผมเลยบอกว่าไม่ใช่ผมถามว่าคุณมีจำนวนเท่าไหร่อ๋อมีทั้งหมด200ค่ะจะขาย200ผมก็เลยอ่ะโอเคครับเลขนี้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 ใช่ไหมแล้วสีแดงอะครับมีเท่าไหร่ อ๋อแล้วราคามันเท่าไหร่ครับผมบอก750ผมก็เลยผมเอาหมดเลยคุณมีเท่าไหร่ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีเท่าไหร่วะเขามี1,000แต่เขาขาย200อ๋อเลยครับอ่ะ ถ้าเกิดถ้ามันมี200ก็เอา200แล้วเขาก็ถามผมเรียกอะไรใช่ปะ เสร็จปุ๊บผมก็ไปให้ผมเลยบอกเลขเขาไปแล้วให้เขากิฟต์แล้วผมก็ถามว่าแล้วทั้งหมดคุณมีเท่าไหร่อ่ะอ้าวก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่า750
รั่ว
ผมเลยไอ้ที่เอาเถอะ
ลวน
ผมเอาเถอะ
เขาดูมันมึนด้วยอ่ะ ตอนแรกบอกว่าเคยเจอคนนี้แล้วที่บอกว่าไอ้ทีมยืนหน้ากระดาษเขียวแล้วอยู่ดีเขาเอาไปบอลมาตีไอ้ทีม
อ๋อคนนี้แหละที่
ใช่
ที่อยู่ต่อยเรืองนะเนี่ยต่อยเรือง คนนี้แหละอยู่ๆอ่ะมันมาซ่อมรถตรงนี้ใช่ไหมซ่อมรถไอ้ซ่อมรถเขาเองปุ๊บแล้วก็เดินมาหาเรืองบอกว่าจ่ายค่าซ่อมรถให้หน่อย เรืองบอกไม่จ่ายให้เขาก็ร้องไห้
รั่ว
เออ
ไอ้รั่วเขาเรียกว่า อะไร
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยผู้หญิงคนนี้มันโง่โดนในจูหลอกทุกวันนะ
ผมถือว่าคบกับไอ้จูได้
ไม่รู้ตัวสักที
แล้วอ่ะบินรู้อยู่เหรอ รู้อีกเลย
วันนี้มึงจะไปทำชั่วอะไรเนี่ย
ผมเข้ามาครับนะ
ไม่ทำความ
นะครับผมถามนิดนึงครับคือเมื่อวานเนี่ยผมเอาปูนไปแลกเหมือนเดิมใช่ไหม เห็นน้องในสภาเนี่ยอเพียวมั้งเขาบอกว่าน้าสั่งไว้ว่า ต้องแบ่งกับโอเวอร์คนละครึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ผมก็เลยถามผมอยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดว่าโอเวอร์เขาจะมาซื้อเงี้ยเขาก็ต้องเอาปูนมาแลกแบบผมใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเอาปูนให้5,000ถุง
เอาอะไรครับ
มันต้องบวกเลย
เอาข้าว
ข้าวอะไร
ข้าวสเต็กเอาสเต็ก10 จานก็ได้
อะไรนะครับ
สเต็ก10 จานครับสเต็ก10 จาน
โอเคครับกำลังไปครับ
ผมก็งงว่าผมให้ไปตั้ง5,000 ถุงทำไมให้ซื้อไม่ได้
ไอ้
มีที่ส่ง
1,300ถุงเนี่ย5,000ถุงเนี่ย
ครับ
1,300ถุงอ่ะคือกูเอาครึ่งครึ่งเข้าใจฟิวป่ะ คือกูแบ่งให้เลยก็คือความจริงอ่ะมันได้ทั้งหมดเอ้ย1,150ถุงเด็ดหรือว่า1,300วะ
1,150กล่องครับ
ใช่ใช่มึงแบ่งกันคนละครึ่งไง ใช่
ไม่ถึงยังไงคนละครึ่งครับนะ
ก็คือตอนเนี้ยมึงหาปูนมาให้กูมึงช่วยกูใช่ไหมกูก็เลยเอา
ผมหา เมื่อคืนเนี้ยผม
โดนจุดสิบไง
ไม่ตีบอ เพิ่งโดนเหรอเนี่ย
ใช่ timing ไม่ดีขับมาโดนมาโดนในพอชนอีกมันไล่เคสหนึ่งอยู่ โดน bump เต็มๆเลย
ออกไหมมีบัตรเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปออก
ไม่มีมันติด5 ทีมั้งมันเป็นเศษพี่ไม่มีบัตร10 นาทีไงติดไปเลย5 ที
5,000แล้วนะผมไม่รู้จะหาจากไหนแล้วอะไรเงี้ยเอาเงินซื้อได้ไหมเขาบอกไม่ได้ครับต้องเอาปูนมาได้อย่างเดียว ผมก็เลยแบบแอบเซ็งๆนิดนึงเพราะว่าผมหามาตั้ง5,000แล้วอ่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวไปคุยอีกรอบหนึ่งเพราะกูมันไว้ไอ้ส่วนเกินส่วนขาดตอนนี้เดี๋ยว
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด 7,550 ครับกระเป๋า317
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวไอ้รอบ5,000เนี่ยเดี๋ยวมันทำออกมาได้กี่กล่องอ่ะ
ไม่แลกไปแล้วครับ
มีแค่นี้เดี๋ยวผมไปกดมาให้ครับ
ไม่เป็นไรครับกระเป๋าอะไรครับ
1173ครับ
ก็คือผมจะขอซื้อ
ครับ
350กล่องครับ
เดี๋ยวมึงไปเนี่ยเดี๋ยวมึงไปคุยสภาเลยไปกูไม่รู้เรื่องกูมึน แต่ปะเนี่ย
เขาบอกผมว่าน้าเป็นคนสั่ง
ก็เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปคุยที่นู่นดิอะไรเนี่ยลูกรักมานี่ก่อน
ผมชอบ ไม่มีตังค์อะไรแล้ว
สู้ๆลูก
น่าจะโดนชาวบ้านกูว่า
เฮ้ยบิลลี่ไปคุยไป ไปคุยสภาไปกูเบอร์แล้ว
พี่บิลลี่โทรหาหนูอ่ะ
เดี๋ยวพี่มา
เมื่อคืนพี่จะให้มา
พี่ผมไปแล้ว
เมื่อวานพี่อัพไล่อัพให้หมดเลย
ไม่มีเหมือนกัน
ทำไมฝนตกบ่อยจังเลย ฝนตกโคตรบ่อยเลย
เอาไปเถอะจริงให้เถอะ
ยืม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 
ยืมยืมยืม
โทนี่
ครับ
ฝากดูพี่บิลลี่ด้วยนะกลับไปทำงานแล้วอ่ะ
ดูพี่วิลลี่ด้วยนะ พี่วิลลี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่แบบเป็นห่วงพี่ชายไง
โอ้ยแล้วกลับเขาเป็นกี่โมงอ่ะ
<laughs> เนี่ยกลับแล้วดูแลตัวเองด้วยมีอะไรโทรมานะ
ไปสอนอเปล่าไปสอนอพอดี
ไปส่งหน่อยได้ไหม
ไปดิ
ทำให้สังกัดเราภูมิใจหน่อย
ยิ้มมาตอนหน่อย
เฮ้ยโทร
ว่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย อันเนี้ยเพื่อน
ตัวเท่านี้อ่ะ
อ๋อโอเค
เอามาไหน1173
อะไรนะ
อะไรตัวเท่าไหร่คืออะไร
ไม่อันเนี้ยตัวเท่าไหร่เสื้อที่กูใส่เนี่ย
ราคาเหรอ
ใช่
อ๋อไม่รู้ลืม
เออ ไปโปรโมทหน่อยเว้ย
ไม่จะไปรู้อ่ะ ไม่ออกมา นี่ไม่ใช่เพื่อนมันไม่มาส่งเหรอเนี่ยบอกก่อน
โอ้ยคือแบบนิดนึงนะ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ
ทุกคนที่ออกมาก็พูดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องคิดถึงนะเพื่อน
โอ้โหมาที่เดียวกันด้วย
บังเอิญ
เฮ้ย
อ๋อรบกวนตำรวจเปิดประตูหน่อยครับ
อ๋ออันนี้คุยอยู่เอาโคบ้าฝากหน่อยดิ แอบฝากคนนี้หน่อยโคบ้า
สองคนเลย
ถึงเหมือนไอ้พ่อเลยว่ะ ไอ้พ่อทำงานอีกแล้วเหรอ
แต่เขาล่า
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ
มารอพี่หมวดครับ
อ๋อ
คุณวันนี้ มาเอาข้าวแล้วครับ
หึ
หิวข้าวเหรอครับ
มาจะมาบอกว่ามีข้าวไหมครับเอาข้าวไหมเอาให้
มีข้าวไปซื้อมาเล่า
โอ้โห กินกันให้หมด ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
คุยแล้วกักเปลี่ยนอะ ในตัว
มันบ้างมั้งเนี่ย
มีสี่
เอาเลขมาเลยแบ่งไปเลยเอาไปซื้อมาแล้วเหอะ
ซื้อมาแล้วเหอะ488ครับ
โอ้ซื้อมา11 จานอะ
โอ้โหเอาไปเลี้ยงใครอะ เราเมื่อวานแบบว่า เต้นสนุกกว่าครับ
เออ
พลิ้วเลยนะครับพลิ้วเชีย
เต้นเป็นพิธีครับนานๆทีถึงจะเต้น
อ๋อ
น่ากินมันเต้นนะไม่ใช่ผม
อ๋อ เราจะทำอะไรต่อ งานร้านเหรอคะ
คิดว่าจะทำอะไรครับถูก
<laughs> งานร้าน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ง่วงอ่ะ
ง่วง ง่วงพักก่อนไหมเพราะตอนคืนก็มาอีกไม่ใช่เหรอ
ว้างปะก็ต้องไล่เคสอ่ะ ไล่เคส ไล่เคสไล่เคสไล่เคสแล้วก็ไล่เคส
แต่ง่วงมันไม่พักนะครับ
มีคนสาย
ว้าว นู่น
ไฟดับ
ที่บอกว่า ไม่อยากกลับเข้ากรมเลยอะ คำพูดคล้ายๆกับคนหนึ่งเลยเนาะ
ใครอะเหมือนพี่หมวยเลยอะ
<laughs> อะไรนะ
คำพูดคล้ายๆคนคนหนึ่งเลยไม่อยากกลับเข้ากรม
อ๋อ ดีครับ
คุณเนาะ
พี่หมวยสวัสดีครับ
คุณเอ้ยพี่หมวยมาเนี่ย
อย่างมันตีอย่างข้างหลังอะ
ฮะ
อย่างมันตีอย่างข้างหลังเลยได้ยินเสียงในสอนอ
น้องสวัสดีครับ ลุงจะเอาจริงเหรอ
เราจะพักเลยไหมครับหรือจะแบบว่ายังเข้ามาต่อ
กี่โมงแล้วอ่ะ
4:30ครับ ตอนแรกมันตีไม่ใช่4:30
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
ผมมารับตังค์ผู้เล่นใหม่ครับ
นู่น
ข้างสอนอฝั่งนู้นเลยครับ
วิ่งไปนู่นนะครับคนยืนเยอะๆครับ
<laughs>
โอเคครับ
ชี้กันคนละฝั่ง <laughs> เขาคงจะเชื่อ
4:30
4:30
ใช่อีกครึ่งชั่วโมงก็ต้องไปเล่นกับน้องหมา
ใช่ค่ะ
แล้วสรุป จะเข้าต่อหรือจะพักครับ พักไหมถ้าง่วง
เออ เดี๋ยวดูก่อนว่า เขาจะไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะธนาคารอ่ะ
ประเทศแตกแน่เลย ประเทศแตกครับ ชัวร์ ดูก่อนไม่ปล้นธนาคารใครจะปล้นธนาคารเหรอครับ
อะไรหรอ
ใครจะปล้นธนาคาร
คนดีๆเขาไม่ปล้นกันหรอครับ
เอ้า
<laughs> อันนี้คือเมืองแตกใช่ไหม
ใช่แล้วแตกแล้ว
แอบบอก